สวัสดีครับหลายคนก็คงมึนงงกับข่าวการสู้รบในพม่านะครับโดยเฉพาะในรัฐฉานเนี่ยตกลงดอยโฮนมันแตกแล้วหรือยังดอยโฮนก็ยังไม่แตกครับยังอยู่สภาพสมบูรณ์ดีก็ยังเป็นภูเขาตั้งตระหง่านท้าทายสายลมจะมีก็แค่ต้นไม้ใบหญ้าเท่านั้นนะครับที่ได้รับความเสียหายบางส่วนจากการสู้รบนั่นก็คือลักษณะทางกายภาพของดอยโฮนสรุปแล้วดอยโฮนยังสบายดีนะครับส่วนกำลังของรัฐฉานใต้ที่มีการถอนกำลังออกจากดอยโฮนสละฐานทางการทหารก็คือเสียที่มั่นนะครับ อันนี้จะแตกหรือว่าไม่แตกเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะจำกัดความของฝ่ายไหนนะครับก็เหมือนกับบ้านเราเนี่ยแหละครับห้ามเดินทางปิดร้านสี่ทุ่มถึงตีสี่แต่ว่าไม่ใช่ล็อกดาวน์นะครับเพราะว่าในแถลงการเนี่ยไม่มีคำว่าล็อกดาวน์กรณีของดอยโฮนก็เช่นกันนะครับห้ามใช้คำว่าแตกเพราะว่ารัฐฉานใต้นี้ถอยออกมาเองเพราะเห็นแก่ชาวบ้านที่ต้องอพยพหนีภัยได้รับความเดือดร้อนไม่ได้ทำไร่ทำนาเพาะปลูกนี่เห็นแก่ชาวบ้านเฉยๆนะครับและอีกอย่างรัฐฉานเหนือเนี่ยหมาหมู่สี่รุมหนึ่งถ้าเดี่ยวๆนี่ไม่ถอยแน่ๆนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของดอยโฮนและเหตุผลล่าสุดที่แอดมินได้ยินก็คือที่รัฐฉานใต้ถอยจากดอยโฮนเพราะว่าจุดมุ่งหมายของรัฐฉานใต้ก็คือกอบกู้รัฐฉานนะครับไม่ใช่ไปกอบกู้ภูเขาไม่ใช่ไปกอบกู้ดอยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับดอยโฮนไม่มีความจำเป็นสำหรับรัฐฉานใต้ ความจริงเรื่องแบบนี้นะครับถอยก็คือยอมก็คือแตกและถ้าหากจะสู้ก็ต้องวางแผนกันใหม่ในสมัยโบราณนะครับการยึดศูนย์อำนาจได้ก็จบทั้งหมดก็ต้องยอมอย่างกรณีของพม่ายึดกรุงศรีได้อาณาเขตรวมถึงประเทศสลาดทั้งหมดก็เป็นของพม่าไปโดยที่พม่าเนี่ยไม่เคยไปเหยียบทุกที่ของอยุธยาอยู่แล้วนะครับอย่างหลวงพระบางยอมขึ้นกับสยามพื้นที่ของหลวงพระบางรวมถึงเมืองขึ้นของหลวงพระบางเนี่ยก็เป็นของสยามไปด้วยนะครับนั่นเป็นที่มาของดินแดนสิบสองจุไทยที่เคยเป็นของสยาม เพราะว่า สิบสอง จุไทยเป็นหัวเมืองของหลวงพระบางนะครับเพราะฉะนั้นการที่ สิบสอง จุไทยเคยเป็นของสยามเนื่องมาจาก สิบสอง จุไทยเป็นของหลวงพระบางแล้วหลวงพระบางมาเข้ากับสยามนะครับจริงๆแล้วสยามไม่เคยไปรบรากับ สิบสอง จุไทยและเนื่องด้วยหลวงพระบางขึ้นกับสยามหลวงพระบางก็ต้องส่งสวยแล้วครับหลวงพระบางก็ไปเกณฑ์คนจาก สิบสอง จุไทยเมืองขึ้นของตัวเองนั่นแหละครับมาให้กับสยามหลวงพระบางก็คงไม่เกณฑ์คนของตัวเองมาให้แน่ๆจึงมีคนจาก สิบสอง จุไทยไม่ว่าจะเป็นไทยพวนลาวคลั่งไตแดงไตดำเข้ามาอยู่ในสยามนี้มากมายนะครับคำว่าสยามไปเกณฑ์คนมาเนี่ยจริงๆแล้วสยามไม่ได้ไปด้วยตัวเองหรอกครับพอสยามเสียหลวงพระบางไป สิบสอง จุไทยก็ต้องเสียไปด้วย สิบสอง จุไทยเคยเป็นของสยามทั้งที่สยามเนี่ยไม่เคยไปถึงด้วยซ้ำนะครับ ที่แอดมินพูดเรื่องนี้เพื่อให้เข้าใจเรื่องอำนาจการปกครองนะครับเมื่อรัฐฉานใต้ถอยจากดอยโฮนนั่นเท่ากับว่าชาวบ้านบริเวณนั้นนะครับต้องไปอยู่ในการดูแลของรัฐฉานเหนือด้วยในทางปฏิบัติแต่ว่าในทางกฎหมายแล้วปัจจุบันทุกคนในรัฐฉานก็คือประชาชนพม่านะครับสิ่งที่รัฐฉานใต้เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือฐานที่มั่นหลักบริเวณชายแดนไทยก็คือดอยไตแลงนะครับซึ่งก็เป็นศูนย์กลางอำนาจกับฐานที่มั่นรองๆใกล้ชายแดนไทยเท่านั้นและสิ่งที่รัฐฉานใต้ต้องรักษาไว้ก็คือฐานใหญ่ดอยไตแลงถ้าเสียก็คือจบเกมนะครับแม้ว่าตัวผู้นำทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเจ้ายอดศึกหรือว่าผู้นำคนอื่นมีโอกาสนะครับที่จะลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ประเทศที่สามที่สี่แล้วก็ที่ห้าโดยช่องทางธรรมชาติหรือว่าช่องทางพิเศษนะครับแต่ว่าการเสียฐานก็คือการเสียอำนาจทางการเมืองมันก็คือแตกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วดอยไตแลงนี่สำคัญมากๆซึ่งรัฐฉานใต้เสียฐานอื่นได้แต่ว่าจะเสียดอยไตแลงนี่ไม่ได้ แน่นอนว่าคนส่วนมากคิดว่ารัฐฉานใต้จะรักษาดอยไตแลงเอาไว้ได้นะครับด้วยความเชื่อหลายๆอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนแอดมินคิดว่าสิ่งที่จะช่วยรัฐฉานใต้ได้ก็คือ เอ็น ซี เอ หรือว่าสัญญาหยุดยิงทั่วประเทศนะครับที่รัฐฉานใต้ทำกับพม่าเอาไว้นั่นเท่ากับว่าพม่านี่ยอมรับการมีตัวตนของรัฐฉานใต้ในดินแดนของรัฐฉานนะครับมันเป็นสิ่งที่รัฐฉานใต้มีอยู่ในตอนนี้สิ่งที่รัฐฉานใต้พยายามสื่อออกมาในหลายครั้งก็คือรัฐฉานใต้เนี่ยเป็นฝ่ายตั้งรับเท่านั้นนะครับนั่นก็หมายความว่ารัฐฉานใต้พยายามบอกกับพม่าว่าที่ผ่านมารัฐฉานใต้ไม่ได้เป็นคนเปิดก่อนแต่ว่ามีคนเข้ามาจะทำร้ายก็ต้องป้องกันตัวเองแหละครับทีนี้ก็ต้องดูในสัญญา เอ็น ซี เอ กำหนดพื้นที่ของรัฐฉานใต้ไว้ตรงไหนแล้วพื้นที่ดอยโฮนรัฐฉานใต้เข้าไปก่อนหรือว่าหลังสัญญา เอ็น ซี เอ นะครับซึ่งรัฐฉานใต้พยายามบอกว่ารัฐฉานใต้เข้าไปนานแล้วเป็นสิบปีอาจจะเพราะในสัญญาไม่มีการพูดคุยเรื่องดอยโฮนเอาไว้นะครับหรือว่ารัฐฉานใต้นี่เข้าข่ายละเมิดจึงทำให้รัฐฉานใต้มีคำสั่งถอนกำลังก็เพื่อรักษาสัญญา เอ็น ซี เอ เอาไว้นะครับเพราะว่าสัญญา เอ็น ซี เอ เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้รัฐฉานใต้คุยกับพม่าได้และมันจะช่วยให้รัฐฉานใต้รักษาดอยไตแลงไว้ได้นะครับและก็ต้องมาลุ้นอีกว่าพม่าจะคุยด้วยไหม ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่ารัฐฉานใต้นี่เสียเปรียบมากนะครับสำหรับการที่รัฐฉานใต้ขยายพื้นที่เข้าไปในรัฐฉานโดยอ้างว่าประชาชนนี้ต้องการแต่ว่าในทางข้อตกลงแล้วทำไม่ได้แต่แอดมินก็เข้าใจรัฐฉานใต้นะครับถ้ามีกำลังมีอาวุธแล้วจะให้อยู่แค่ดอยไตแลงกับชายแดนไทยมันก็ไม่ได้กำลังพลจะคิดอย่างไรล่ะครับก็ต้องไปออกสนามบ้างแต่ว่าในทางการเมืองก็รู้เลยว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะไปหักกับพม่านะครับ สถานะระหว่างกะเหรี่ยงกับรัฐฉานใต้นี่ต่างกันมากนะครับกะเหรี่ยงเป็นรัฐมีพื้นที่ส่วนรัฐฉานใต้เป็นกองกำลังไม่มีรัฐทำให้อำนาจต่อรองนี่ต่างกันและถึงแม้ว่ากะเหรี่ยงจะเป็นรัฐมีอำนาจต่อรองสูงกว่าแต่ว่า เค เอ็น ยู ของกะเหรี่ยงก็เลือกแนวทาง เอ็น ซี เอ นะครับไม่เลือกที่จะรบกับพม่าสำหรับผู้นำรัฐฉานใต้ที่เน้นการเจรจาเน้นข้อตกลง เอ็น ซี เอ อันนี้หลายคนอาจจะมองว่าอ่อนแออย่าคิดแบบนั้นนะครับเพราะว่าการต่อสู้นี้มีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องผู้นำก็ย่อมรู้ศักยภาพของตัวเองอยู่แล้วนะครับที่ผ่านมาแอดมินพยายามเสนอเรื่องราวของรัฐฉานก็เพื่อดึงความรู้สึกดึงความคาดหวังของคนส่วนมากที่เอาไว้นะครับโดยเฉพาะคนไทยที่เอาใจช่วยรัฐฉานใต้ให้เข้าใจที่มาที่ไปแล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับมันอาจจะดูเหมือนว่าบั่นทอนจิตใจแต่ว่าการที่จะมาอวยมาคาดหวังอย่างเดียวไม่มองมุมต่างไม่เผื่อใจถ้าผิดหวังแล้วจะทำให้เราจิตตกเป็นทุกข์นะครับ แอดมินก็ยอมรับนะว่าการพูดแบบนี้วิเคราะห์สถานการณ์ของรัฐฉานใต้ออกมาแบบนี้แล้วมีคนมาว่ามั่วบ้างเข้าข้างพม่าบ้างแล้วมีเหตุผลเยอะแยะมากมายตามมานะครับแล้วก็ปรากฏว่าออกมาตามที่แอดมินเนี่ยวิเคราะห์ไว้แอดมินยอมรับว่าอยากจะซ้ำอยากจะตอกย้ำแต่ว่ามองอีกมุมทุกคนที่เอาใจช่วยรัฐฉานใต้ก็เจ็บพออยู่แล้วนะครับต่อจากนี้ก็ต้องเอาใจช่วยรัฐฉานใต้ให้รักษาฐานไว้ได้แล้วก็ต้องไม่เอาเหตุการณ์ในอดีตนะครับที่ว่าไม่สามารถยึดดอยไตแลงได้มาเป็นบรรทัดฐานเพราะว่าสถานการณ์นี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับและไม่ต้องหวังกับกองกำลังรบพิเศษไปช่วยสิ่งเดียวที่รัฐฉานใต้หวังได้มากที่สุดก็คือข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศ เอ็น ซี เอ เท่านั้นนะครับจริงๆแล้ว เอ็น ซี เอ ไม่ใช่ความหวังของรัฐฉานใต้หรอกครับแต่ว่า เอ็น ซี เอ เนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่รัฐฉานใต้มีในตอนนี้